ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งเธอเองนั้นเป็นผู้ประสบโรคมะเร็งนะครับ จากมะเร็งที่ทรวงอกลามไปจนต่อมน้ำเหลือง ผ่านการให้เคมีบำบัด ผ่านการฉายแสงจนครบเอ่อเรื่องของปริมาณและก็โดสของยาที่หมอกำหนดเอาไว้ให้ แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้พบกับเรื่องราวของ Operation บิม นะครับ และวันนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวของคุณรัตนพรศรีเพ็ญกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่รัตนพรเองเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตรวจพบเมื่อไหร่ยังไงครับ
เอ่อ ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
สองปีมาแล้ว
ปลายปีสองห้าห้าสาม
ค่ะปีค่ะประมาณปีหนึ่งค่ะ
แล้วตอนพบเนี่ยอยู่หนึ่งหรืออยู่สองหรืออยู่สาม
ค่ะ เอ่อ stage สาม บี ค่ะ หมอบอก
แปลว่าหนึ่งสองนี่ไม่รู้ตัวเลย
ค่ะ ไม่รู้ค่ะแต่ว่าไปพบเพราะ
อืม
เพราะว่า เอ่อ ตรวจร่างกายนะคะ
ฮะ
อืม
check up ค่ะ
ก็แปลว่าถ้าเกิดไม่ check up รายปีก็จะไม่รู้ด้วยซ้ำไปคืออย่างเงี้ยต้น
ค่ะ
ครับ
โรคบางโรคเนี่ยมันจะให้เรารู้ตั้งแต่ขั้นหนึ่ง
อ่า
บางโรคเนี่ยขั้นสองแต่บางโรคถ้ามันไม่ทำอะไรกับร่างกายเราเลยเนี่ยนะครับมันฝังอยู่ข้างในแล้วเราก็ฟังก์ชันอะเราทำงานได้ปกติเนี่ย
อืมอืม อ่าไม่ไม่รู้เรื่องอ่า
เราก็จะรู้ขั้นสามงั้นเป็นสามปีตกใจไหมคะ
ค่ะ ก็วูบนิดหนึ่งอะค่ะ
อ่าฮะ
งั้นแสดงว่าก่อนหน้าที่คุณหมอจะตรวจเจอไม่ได้มีอาการอะไรเลย
ไม่มีค่ะ ไปตรวจร่างกายปกติ
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไร
ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลย
ค่ะไม่มีค่ะ
เอาล่ะเมื่อรู้แล้วก็เริ่มรักษา
อ๋อ
ค่ะ เริ่มรักษา
รักษายังไงบ้างคะ
ก็ไป เอ่อ ไปพบ พบหมอตามที่ ที่หมอแนะนำอะนะคะ
ฮะ
แต่ว่าเรา เราจะมารักษาทางด้าน เอ่อ หมอที่เรารู้จัก
ฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ผ่านตามขั้นตอนของเขานะคะ
ฮะ
รวมทั้งตอนต้นๆก็ไปทานสมุนไพรไทยของ
คนเป็นมะเร็งรู้สึกจะเอาทุก
อ่า
อ๋อ
ทางนะคะ
ค่ะ
ยาฝรั่งยาไทยยาจีนตลอดจนกระทั่งน้ำมงน้ำมนต์เอาหมด
ค่ะ
ครบหมดเลย
แต่ แต่ แต่อย่างอื่นไม่นะคะคือจะรักษาอย่างเดียวค่ะ
อ่าอันนี้สมุนไพรไทยกับกับฝรั่งสองอย่าง
ค่ะ
อ่ะ
อืม
ทีนี้มันดีขึ้นบ้างไหมคะ
ก็หมอบอกว่ามันเล็กลงอะค่ะ
อ๋อโอเคก็แปลว่ามันก็ได้ผลบ้าง
ตอนที่มาหาหมอแผนปัจจุบัน
อันนี้ที่ทรวงอก
เลย ที่ทรวงอกค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็ที่ต่อมน้ำเหลืองนี่เรา เราจะไม่ทราบผล
อืม
นะคะ แต่ว่า แต่ว่าตอนที่ ที่ไป เอ่อ เทสดูเนี่ยมันเป็น หมอบอกเป็น
อ๋อแสดงว่าตอนที่ตรวจพบเนี่ยจากทรวงอกมันลามไปน้ำเหลืองแล้ว
ใช่ค่ะไปแล้วค่ะ เจาะทันทีค่ะ
อ๋อ
คือก้อนเนื้อเล็ก
เออ
ค่ะ
ลงแต่ในส่วนน้ำเหลืองนั้นไม่รู้ได้ว่าจะ
ครับ
ค่ะไม่ทราบ
เป็นอย่างไร
อืม
คุณภาพชีวิตตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
อืม
ก็ น้ำหนักลงสิบกว่าโล
อ่า ว้าว
ค่ะ สิบกว่าโล
ลงลงเพราะเครียดหรือเปล่าฮะ
ไม่ ไม่เครียดนะคะ มันทานอะไรไม่ได้ อ่า
อืม
อ๋อ
เครียดนะไม่เครียดค่ะ
อ่าฮะทำใจได้
คือ ค่ะ ยังไงก็ เกิดทีเดียวตายทีเดียว
ไม่และที่สำคัญคือหกสิบกว่าแล้วเราถือว่าเราไม่ขาดทุนแล้ว
เออ เออ อ่
ใช่
เราอยู่เลยเกษียณแล้ว
าฮะ แต่น้ำหนักลงเพราะทานไม่ได้
ค่ะทานไม่ได้
แล้ว
และการเดินการเหินการไปไหนมาไหนเนี่ยได้ปกติเหมือนชาวบ้านเขาไหมคะ
อืม
ไม่ค่อยมีแรงค่ะดรค่ะ
อืม
คือไม่มีเลี้ยวไม่มี
ค่ะ
จะเหนื่อยเมื่อยไรง่าย
แรง
ค่ะเหนื่อยเหนื่อยมากค่ะ
อ่า อ่าฮะ
อือฮึ
หาไม่มีแรงแล้วก็ต้องนั่งรถเข็นไปโรงพยาบาลนี่ต้องอาศัยรถเข็นตลอด
อืม ทั้งทั้งที่ขาเขอไม่ได้เป็นไรเนี่ยนะคะ
ไม่มีมันเหนื่อยอะค่ะ
แต่มันเหนื่อยมันมันเหมือนกับจะไม่ยอมเดินแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือใช้ขนานของยาสมุนไพรก่อน
ค่ะใช่ค่ะกับกับหมอ
แล้วรู้จักกับบิมได้ไงคะ
ก็พอดีพี่ที่รู้จักอะนะคะที่
ค่ะ
ครับ
นับถือกันเขาเคยใช้
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า เออลองมาทานอันนี้ไหมนะคะซึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็ยาสมุนไพรอื่นนี่หยุดแล้ว
อืม
ก็เกิดปิ๊งขึ้นมาธรรมดามีคนแนะนำหลายอย่างนะคะแต่ว่าเราไม่อยากลองหลายๆอย่าง ก็ก็เลยเออก็เลยแนะนำมาให้
สาเหตุที่กิ้งคืออะไรถามจริงว่าอะไรประโยคไหนข้อความอะไรที่มัน
อ่าอ่าอ่า
ฮะลองหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือคือคือจุดแรกเนี่ยนะคะจุดแรกที่ยังไม่ได้หาหาข้อมูลอะไรเลยเนี่ยเรามันมันเกิดเหมือนกับว่าเราถูกชะตาเกิด
ค่ะ อืม
อืม
ปิ๊งขึ้นมา ค่ะศรัทธาเกิดเกิด
ศรัทธา เออ
เป็นไปได้ไหมเกิดจากคนแนะนำที่เราคิดว่าเขาหวังดี
ขึ้นมา ก็ก็อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีถ้าคนที่แนะนำเนี่ยเขาไม่ได้มีประโยชน์ผลประโยชน์อะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เลยแต่เขาแนะนำเราเนี่ยเราจะเชื่อถือมากกว่า
ค่ะ
อืม
คนที่ได้ผลประโยชน์จริงไหมคะอืม
ค่ะ เพราะเขาจะเล่าถึงอาการของเขาให้ฟังว่าเขาเป็นยังไงแล้วมันดี
ค่ะ อืม
อือฮึ
ยังไง
ฮะ
อือฮึ
แล้วก็แนะนำให้เรามาคุยกับคุณหมอพัชระที่ว่าอยู่ศูนย์ที่ธนบุรีก็พอดีใกล้บ้าน
อืม ฮะ ฮะ
บอกมาหาความรู้จากคุณหมอเองค่ะ
ครับ
คือมามามาหาความรู้เรื่องภูมิคุ้มกัน
ค่ะ เรื่องภูมิคุ้มกัน
อืม
ค่ะ
เราก็ยิ่งมาได้รับความรู้ใหญ่ว่า ความจริงมันเป็นยังไงนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ไปดูคุณหมอก็แนะนำให้ไปดูในเน็ตในอะไรให้ให้ให้ค้นค้นหาด้วยตัวเอง
อืม คือคือทีมงานของ Operation บิม เนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เพราะเวลาเขาทำอะไรเนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องเป็นอะไรนะเชิงประจักษ์หมายความว่ามัน
ค่ะ
พิสูจน์ได้
ต้องเห็นนะมันต้องเชิงประจักษ์อ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นความคิด
อ่า อ่าฮะ
มันเป็นเชิงประจักษ์เคยมาฟังอาจารย์พิเชษใช่ไหมคะ
เคยค่ะก็
แล้วก็ตอนนั้น
อืม
ค่ะ
เมื่อฟังแล้วรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าเราควรจะเข้ามาใช้เลยนะคะเพราะ
อืม
อืม
ว่า คนไทยทำนะคะเราเป็นคนไทยเราไม่สนับสนุนคนไทยเราจะสนับสนุนใคร
อ่า อ่าล่ะแล้วนั่นก็เกิดความมั่นใจเพราะได้เจอหมอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ภูมิคุ้มกันได้ฟังนักวิทยาศาสตร์อาจารย์พิเชษ
อืม
ได้เจอคนรู้จักที่หวังดีแนะนำก็ลองแล้วความรู้สึกว่าชีวิตมันมีคุณภาพดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ประมาณสักกี่เดือนกี่วัน
อืมถ้าจะเห็นผลจริงๆนี่มันขึ้นเดือนที่สามนะคะ
เดือนที่สาม
ประมาณเดือนที่สาม
ค่ะ เดือนที่สามเดือนแรกๆก็ค่อยๆดีขึ้น
ความ ความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคืออะไร
ค่ะ ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่เพลีย
ไม่เพลีย
ค่ะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน
อืม
บางครั้งวันหนึ่งหลายกิจกรรม
อืม อืม
ค่ะ เออแล้วก็คนรอบข้างทักว่าหน้าตาสดใส
สดใสขึ้น
ค่ะหน้าตาจะใส
ไม่มีไม่มีใครเชื่อว่าเป็นมะเร็งมาก่อน
ค่ะ
คือพูดง่ายๆของพี่รัตนาพรเนี่ยผ่านการฉายแสง
อ่า
ค่ะ
ผ่านการให้คีโม
ให้คีโมค่ะ
อ่า
ครบหมดเลยทุกอย่าง
ครบหมดค่ะ
อ่า
อ่าฮะซึ่งโดยปกติเนี่ยคนทั่วๆไปที่ผ่านการให้เคมีบำบัดหรือการฉายแสงบางท่านเนี่ยจะมีอาการทรุดโทรม
ค่ะ
เราเห็นหน้าเราก็รู้
ผิวจะเปลี่ยนไปเลย
คือจะไม่มีออร่าล่ะ
ค่ะ
อืม
ว่างั้นเถอะนะครับทีนี้ตรงนั้นเนี่ยเคยกลับไปหาหมอไหมคะแล้ว
ค่ะ
ครับ
หมอได้ตรวจแล้วหมอเกิดอาการรู้สึกแปลกใจอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อืม
หมอหมอก็ คือคือสนิทกันนะนะคะก็เล่าให้เขาฟังว่าเรามา
ครับ
เอ่อทานผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างเช่นบิมเนี่ยแต่หมอไม่เชื่อ
อืม
เขาก็บอกว่าผลที่เราดีขึ้นเพราะเขารักษา
อ๋อ
เอ่อ
แหมไปที่ตรงนั้นอืม
แต่ว่าจริงๆแล้วคุณคุณรัตนาพรเองไม่ใช่เป็นคนแรกที่เป็นมะเร็ง
ค่ะใช่
แล้วผ่านการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือว่าการฉายแสง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีประสบการณ์ของเพื่อนๆด้วยถูกไหมฮะคนอื่น
ค่ะ
คือ
ที่รักษาคล้ายๆกันแล้วเป็นยังไง
คือคนที่เป็นหมอเนี่ยนะคะ
อืม
ไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอก
ค่ะ
เหมือนกันกับวิศวกรนะฮะ
ครับ
ถ้าเราจะขายบ้านให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
อืม
ต้องรีบขายก่อนที่เขาพาเพื่อนที่เป็นวิศวกรไปดูด้วย
มาตรวจ
เพราะถ้าเกิดเขาพาเพื่อนที่เป็นวิศวกรไปดูด้วยนี่ขายยากละนะคะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาบิมไปให้ใครกินแต่ว่าคนนั้นเขามีเพื่อนเป็นหมอนี่ก็ค่อนข้างจะยากนะ
อ่า
ค่ะ
เพราะหมอจะไม่สนับสนุนเลยใช่ไหมคะ
อืม
แต่ค่ะแต่ว่าเราก็บอกว่าแต่ยังไงคุณหมอก็มีบุญคุณนะ
อ่า
อืม
คะเพราะว่าเออคุณหมอรักษาเราก่อน
อ่า
ครับ
นะคะเออเพราะว่าเรายังต้องรักษาคุณหมอต่อค่ะ
อืม
แต่การกระเตื้องที่เห็นชัดก็คือตอนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบิม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
คือมีเรี่ยวมีแรงขึ้น
เมื่อ เมื่อเราดีขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เรากล้าพอไหม
ค่ะ
ที่จะไปแนะนำคนอื่นต่อ
อืม
อ๋ออันนี้กล้าแน่นอนค่ะถึงถึงเรายังไม่ได้แนะนำตัวเราเองก็แนะนำกับคนอื่นเหมือนกัน
ละฮะ ฮะ ฮะ
ค่ะโดยเขาเห็นนะคะ
อ๋อเขาเห็นเขาถามเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเขาถามเองเลยค่ะ
แล้วบอกเขาว่ายังไงบ้างครับ
ก็บอกเขาบอกว่าก็เนี่ยค่ะ เล่าให้ฟังถึงเหมือนกับที่เรารู้มาเนี่ยว่าบิม มีประโยชน์ยังไง
อืม
ทำยังไงมันถึงได้เอ่อมามามารักษาได้
อืม
ลองบอกสักสามสี่เคสว่าเขาเป็นอะไร
ฮะ
อ่าไป
ค่ะ
แล้วเราแนะนำไปแล้วเขาดีขึ้นยังไงมี
เล่าให้ใครฟัง
ค่ะ
อ่า
อะไรบ้างไหม
คือคือเคสหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเบาหวานนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาเคยเป็นแผลต้องไปอยู่โรงพยาบาลเฉือนแล้วเฉือนอีก
อืม
อ่า
เป็นเดือน
อืม
โอ้
นะคะ
แสดงไม่ดูแลตัวเองนะเพราะนี่ก็เป็นเบาหวานนะแต่เราดูแลตัวเราเองอยู่นะฮะแล้วฉันไม่เคยมีแผลแล้วอีกอย่างนึงก็คือบิมเช้าบิมเย็นเหมือนกัน
เออก็หาใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะเนี่ยบิมเช้าบิม
อ่
ค่ะ
เย็นอยู่เหมือนกัน
า
แล้วทีนี้เออก็เลยพอหลังจากนั้นหลังจากเขารักษาแล้วเหลือแผลนิดนึงอะไรของเขาอะนะคะ
ครับ
เราก็แนะนำให้เขาทานก็ยังดีที่เขาเชื่อ
อืม
นะคะเขาก็เขาก็ทานหลายอย่างนะคะอบเชยอะไรต่ออะไรด้วย
อ่า
เขาก็ทานพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาบอกเออมันดีเพราะเราก็ต้องตามผลเราก็ไปคุยกับเขาว่าเป็นไง
เราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า
อ่าเขา
ค่ะ
งั้นอ่า
ได้ผลไหม
ค่ะ เขาก็บอกว่าเออ เออปัสสาวะน้อยลง
อืม
ทำให้นอนนานขึ้น
ใช่เพราะคนเป็นเบา
ฮะ
อืม
หวานเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ดูแลตัวเองเนี่ยก็ทุกสองชั่วโมงก็ต้องลุกแหละ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเขาบอกทุกสอง
อืม
ทุกสองชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมง แล้วเดินทางต่างจังหวัดนี่ลำบากมากเพราะว่าเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
อืม ใช่
อืม
แล้วก็พอหลังจากนั้นมาเขาก็ไปทำงานต่างจังหวัด
ค่ะ
นะคะ
ครับ
เออ ปรากฏว่าไปซ้อนมอเตอร์ไซค์
อืม
ไปโดนท่อท่อไอเสียเป็นแผลอีกแล้ว
เป็นแผลอีกแล้ว โอ้ยตาย
อืม
อ่าเราก็บอกตายเป็นแผลอีกแล้วนะก็กลัวเขาจะต้องเข้าโรงพยาบาลอีกก็ไปดูเขาเอ่อเอา เอ่อยารักษาสิวนะคะเพราะว่าคุณหมอพัชระแนะนำนะคะ
ครับ
อ่า
ไปให้เขาทาบริเวณที่อักเสบเพราะมันจะแดงฮะแล้วก็ตรงแผล
อ๋อเหรอคะ อืม แสดงว่ายารักษาสิวกับยารักษาแผลเป็นยาตัวเดียวกันนะเพิ่งรู้
อันนี้อันนี้คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Operation Beam เหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะใช่
นะฮะ
เออ
ค่ะอ่าแล้วก็
อ่าอ่า
เออ
ในระหว่างนั้นเขาก็ทานยาเบาหวานด้วย
อืม
แผลแห้งค่ะ
ค่ะ
ด็อกเตอร์
อ๋อ
ประหลาดหายเลยภายในสัก รู้สึกจะ ไม่ถึงสิบวัน
ค่ะ
อืม
เราก็ดีใจไปด้วยค่ะ
อันนั้นรายแรกคือเบาหวาน
ค่ะ
อ่าฮะ
รายที่สองก็เบาหวาน
และ ก็
อ๋อ
เหมือนกัน
เบาหวานเหมือนกัน
เบาหวานอีก
อ่าเป็นน้องสาวนะคะซึ่งไม่ดูแลตัวเองเลยอ่า
อ่า เบาหวานนี่ไม่ดูแลตัวเองไม่
ค่ะ
ไม่
ได้เรื่องออก
ค่ะ
ได้
กำลังกายเรื่องอาหารการกินเป็นเรื่อง
ค่ะ
อืม
สำคัญ
ค่ะไม่ดูก็ ทานไปปรากฏว่าไปหาหมอคือเราก็อยากให้เขาวัดผลอย่างนั้นนะคะก็
ครับ
หมอบอกว่าผลดีขึ้นมากเพราะธรรมดาโดนเอ็ดทุกเดือนทุกครั้งที่ไป
อืม
พอจำตัวเลขได้ไหมฮะ
เอ่อจาก จากสามร้อยนี่เหลือร้อยแปดสิบ
โอ
โอ้ยดีแล้ว
อ่า
้
ดีแล้วดีแล้วที่ลงไป
อ่า
<laughs>
ได้เยอะขนาดนั้น
ค่ะ แล้ว
เออ
อืม
ก็ค่าเฉลี่ยของเขาก็รู้สึกจะลดลงจากเดิมเกือบเกือบแปดหรืออะไรของเขา
อ่าอ่า
อ๋อน้ำตาลสะสม
อ่า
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 ค่ะน้ำตาลสะสมก็ ก็เหลือสักเจ็ดมั้ง
อืม
ฮะหมอก็พอใจแล้ว
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ก็ก็
ค่ะ
ก็ต่ำลงเยอะ
ก็ถือว่าเก่ง
ค่ะ
ถ้าทำได้ห้ายิ่งเก่งใหญ่
อืม อืมแล้วยังมีกรณีอื่นๆอีกไหมครับ
มีเอ่อคือคือคนคนที่เราแนะนำอะนะคะเขาก็เอ่อ
ครับ
ทานตอนแรกทานสีเขียวทานทาน
อ่าสีเขียวเนี่ยสำหรับภูมิแพ้อ่าเป็น
อ่า ค่ะ
อ่าฮะ
หวัดอะไรสำหรับแบบนี้อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเขาปวดหลัง
ฮะ
นะตอนตอนตอนหลังเขาก็คุณหมอพัชระก็แนะนำให้ทานเอ่อที่ที่ชนิดที่แก้ปวดหลังอะทินอก
ครับ
ฮะฮะ
นะคะ
อืม
อันนี้เป็นสีชมพู
ค่ะ
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยขยับเนี่ยโอ้ยมี
ปวดเข่า
มี sound effect
อ่า
กับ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 ก็ใช้สีชมพู
ใช่
บิมชมพูเข้าไปบิมเช้าบิมเย็นก็หาย
ค่ะของเขาขวดที่สองเพราะเขาบอกว่าเราก็ไม่ทราบนะคะเพราะเขาไปไปหาคุณหมอพัชระเองเออเขาก็บอกเออ
ฮะ
เขาเขาเขาเพิ่งมารู้สึกว่าเดิมที่เขาเคยปวดหลังปวดมากนะคะดรปวดขนาด
ครับ
ไปไหนไม่ได้อะต้อง
อืม
อืม
ทานยาที่หมอให้ซึ่งเขาก็ไม่อยากทานแล้วก็เขาบอกเออมันหายไปอ่ะจิ๋มเขาบอกงี้
อืม
อืม
อ่าเขาบอกว่าฉันลืมไปเลยว่าฉันเคยปวดหลัง
คือเวลาคนปวดหลังเนี่ยจะ
ฮะ
อืม
ลุกก็ลำบากจะนอนก็ลำบากมันเหมือนคนหลังแข็งน่ะมันเหมือนหลังเราเป็น
ฮะใช่ ใช่ใช่
มันทรมาน
ไม้กระดานน่ะ
ฮะ
อืม
ทั้งนอนก็ต้องล้มลงไปเลยบิดบิดตัวลงไปแล้วขึ้นไปก็ต้องเด้งเลยอย่างเงี้ย
แต่ก็ทานจนรู้สึกตัวว่าหายโดย
ทานทานแค่ขวดที่สองเท่านั้น
เข้าขวดที่สอง
ฮะ ตอนนี้เพิ่งขวดที่สองแต่ว่าดีขึ้น ดีขึ้น
แสดงว่าเขาก็จับตาดูตลอดว่าทานแล้วเนี่ย
เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันหายไปไหนคงคงคิดถึง
คือการ
อืม
การที่เรารับประทานผลิตภัณฑ์จาก Operation บิม เนี่ยนะครับ
ครับ
สักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วแต่ว่าเราเป็นอะไร
อืม
นะครับแต่ประมาณสองสัปดาห์ถึงสองเดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะรู้สึกถึงความแตกต่าง
อือฮึ
อย่างคนเป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้สึกถึงความแตกต่างในแง่การลุกฉี่จะเห็นชัดเจน
อืม
ค่ะค่ะใช่
คนปวดเมื่อยเนี่ยจะเห็นได้ว่าความปวดเมื่อยแล้วก็เสียงประกอบกับแก๊บเนี่ยมันจะหายไป
อ่
อืม
จริงๆอันนี้เห็นได้ชัดส่วนคนที่เป็นภูมิแพ้เพราะที่บ้านมีคนเป็นภูมิแพ้
า ครับ อืม
ตามเด็กเราต้องมีที่ฉีด
อันนี้ก็จะพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนไป
ที่ฉีดหายไปแล้ว
อ่า
อืม
ไม่มีแล้วในบ้านไม่มีที่ฉีดแล้วนะพอหลังจากที่กินไอ้ไอ้เขียวไปนั่นนะครับ
อืม ครับ
กินไอ้ขวดเขียวไปเนี่ยก็เลิกที่จะใช้เครื่องฉีดซึ่งตรงนั้นเนี่ยคือคือความแตกต่างที่ชัดเจน
อืม
เป็นภูมิแพ้ต้องคอยฉีดอ่ะไม่ต้องฉีดนะครับมีเสียงประกอบของเข่าอันนั้นสีชมพูเขาก็หายไป
ต้องพ่น ครับ อืม
ส่วนที่เป็นเบาหวานฉี่บ่อยเนี่ยสีฟ้าก็จะทำให้ฉี่ลดลง
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เห็นน้องชายก็ป่วย ถูกไหมฮะ
อ๋อน้องของเพื่อนค่ะอ่า
ของเอออ๋อเป็น
ฮะ
น้องของเพื่อนเพื่อนที่เราแนะนำให้มา
น้องของเพื่อน
ฮะ
ใช้เขาก็เอาไปให้น้องที่เป็นพระอ่ะนะฮะ
เออ ครับ ครับ
ใช้ใช้เหมือนกันแล้วก็เออธรรมดาจะคืออยู่บนเขาค้ออะนะฮะก็จะเป็นไข้อยู่เรื่อยแทบจะทุกวัน
อืม อากาศเย็น อืม
อ่ะ
คนเป็นหวัดบ่อยเนี่ย
ก็เป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่ง
ก็เป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางคนก็ใช้วิตามินซี
อืม ครับ
นะครับ แต่พบคนที่เป็นหวัดหลายคนที่รู้จักเนี่ยก็เริ่มบิมเช้าบิมเย็นเขาก็บอกว่าอาการไข้หวัดเขาเนี่ยที่คอยฟึดฟัดฟึดฟัดเนี่ยก็หายไปเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็พอทานไปเนี่ยก็ไม่บ่นละว่าเป็นไข้แต่ว่าเป็นคน
ฮะ
ไม่ค่อยยอมรับอะไรง่ายๆ
ยังไม่เชื่อ
อ่ายังไม่เชื่อแต่ว่าตัวพี่สาวเนี่ยเขาบอกว่าเออก็คงจะดีอะแต่ว่าท่านไม่ยอมรับเท่านั้นเองเพราะว่าจะจะไม่บอกว่าเป็นอะไรแล้วฮะ
อ่า อื ม อืมอืม ก็ต้องค่อยๆให้ความเข้าใจกัน
ค่ะ เพราะว่ากำลังจะเริ่มมาให้ทานเบาหวานเพราะท่านก็เป็นเบาหวาน
อืม
อืม
คือสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราจะเห็น คือคนเราเนี่ยเราเรียนหนังสือก็ดีเราอ่านข่าวอะไรก็ดีเนี่ย
ครับ
ในยุคสมัยที่เราใส่ใจกับหนังสือและตำราเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างมันยังเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ด้วยวิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์การคิดค้นต่างๆเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ครั้งหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการที่คนเราเชื่ออะไรยากเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลก
<laughs> ครับ
นะมันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
เหมือนจะมีใครมาบอกเราว่านาโนเนี่ยมันเล็กนิดเดียวซึมเข้าแขนเราได้เลยนะ
ยังไม่เชื่อไง
เราก็ไม่เชื่อเพราะสมัยก่อนเราก็ไม่รู้จักนาโนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะซึมอะไรได้นะ
อ่า
หรืออย่างเมื่อก่อนเราใช้พิมพ์ดีดแต่เราก็ไม่เคยรู้เลยว่าไอ้คอมพิวเตอร์มันเป็น word processing ที่เก่งกว่าพิมพ์ดีดหลายร้อยหลายพันเท่า
เออ
นั้นถ้าเกิดคนเราเนี่ยยึดติดอะไรที่เราเคยร่ำเคยเรียนมาแต่อดีต
ครับ อันตราย
อ่ามันจะทำให้เราถ้าภาษาฝรั่งบอก you miss a lot อะเราพลาดอะไรไปเยอะ
อืมอืม อืม
แต่ถ้าเราเปิดใจให้กว้างยอมรับอะไรใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นศึกษารายละเอียดนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้ารายละเอียดเชิงประจักษ์
อืม ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยที่เรานำคุณรัตนพรมาตรงนี้ก็คือเพื่อเป็นเชิงประจักษ์
พี่รัตนพร อืมทุกวันนี้นี่คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างครับกับอาการของพี่รัตนพร
ก็ก็บอกว่าก็ผลโดยทั่วไปก็โอเคนะคะ เพราะว่า
โรคสงบ
ไม่เจอฮะไม่เจออะไร แม้แต่ให้ไปทำซีทีที่ตับ ก็ผลออกมาก็ ไม่สามารถอ่านได้ เพียงแต่ว่า ให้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 ติดตามต่อเท่านั้นเองฮะ
อืม
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง ดีละวันนี้เราได้พยานแบบนี้มา
ครับ
เพราะหลายๆคนเนี่ยมาคุยกับพี่เนี่ยมาถามตรงๆจารย์ถามจริงที่เอามาเนี่ยหน้าหมาป่ะ
อืม <laughs>
คือก็จะถามกันอย่างเงี้ย
คือเหมือนจ้างมา
อยากจะบอกว่าจบการศึกษาอะไรทำงานอะไรมาก่อน
เออตอนนี้อะไรยังไงไหมฮะ
จะได้รู้ว่าคนอย่างเงี้ยเราจะจ้างได้ไหม
<laughs> จริง
ทำอะไรอยู่คะ
เออตอนนี้ทำเบเกอรี่ที่บ้านค่ะ แต่
ค่ะ
ครับ
ว่าตอนก่อนที่จะเกษียณนี่ก็อยู่ธนาคาร
ไม่ได้จบป สี่ ใช่ไหมคะ
เปล่าค่ะ <laughs> จบจากธรรมศาสตร์นะ
จาก
ค่ะ
เออ
ธรรมศาสตร์ใช่ไหมเนี่ยรุ่นเดียวกัน
ก็คือมีความรู้มีหน้าที่การงานที่ทำอยู่
ค่ะ
เป็นเจ้าของธุรกิจ
อ่า
ก่อนหน้านั้นทำงานธนาคาร
อือฮะ
อย่างเงี้ยจะยอมเป็นม้าไหม
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยประจักษ์กับตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับคนอื่น
ค่ะอยากจะช่วยเหลือให้คนที่ กำลังเป็นอยู่เนี่ย
อืม
เขาดีขึ้น
อืมฮึ
นะถึงแม้ว่าสมมุติเขาเป็นมากไม่หายเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องดีขึ้นนะเราเชื่อ
มันเบาลง มันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คือหมอหรือยาของแพทย์สมัยใหม่ก็เชื่อว่าการรักษาเนี่ยทำได้ แต่คุณภาพชีวิตที่ได้เพิ่มมากขึ้นอันนี้ผมเชื่อว่าพี่รัตนาพรเนี่ยน่าจะได้มากกว่าคนที่ในกรณีเดียวกันแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
ผ่านการรักษาด้วยการแพทย์แผนปัจจุบันเท่านั้นถูกไหม
ค่ะเพราะว่า
คือ
เพราะว่าค่ะ
เช่นกัน
โทษค่ะ เออ เพราะว่าก็พูดกับหมออย่างนี้เหมือนกันว่าไม่ใช่ว่าเราเห็นหมอไม่มีคุณค่า
อืม อ่ามีมียังเก่งอยู่
ค่ะแต่ว่า อ่า แต่ว่าเราขอคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
อืม
อีกนิดหนึ่งก็แล้วกัน
หมอไม่เคยบอกใช่ไหมว่าไม่มีแรงจะทำยังไงหมอเคยคุณคุณหมอเคยบอก
นะ <laughs> ก็ให้ทานอะไรบำรุงเข้าไป
วิตามิน
แล้วมันขึ้นไหมฮะ
<laughs> ทานอาหาร ขึ้นนิดหนึ่ง
คือคือจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่เคยบอกว่าผลิตภัณฑ์จาก Operation บิม เนี่ยเป็นยารักษาโรค
อ่าไม่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยยาที่เป็นการรักษาโรคจริงๆเนี่ยที่หมอเขาให้มาเนี่ยเราก็ยังรับประทาน
อืม
ค่ะเรา
อืม
เราไม่ได้ปฏิเสธ
ทาน ค่ะ
ครับ
อย่างพี่เองเนี่ยยาเบาหวานที่หมอสั่งเนี่ยพี่ก็ไม่ได้เลิกนะพี่ก็ทานอยู่นะ
ก็ต้องทานเออ
อืม
คะ
อือฮะ
เอ่อหรือว่ายาไขมันที่หมอเขาสั่งเนี่ยเราก็ยังทานอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนที่เราทานยาเหล่านั้นเนี่ยอาการมันก็ทุเลาระดับหนึ่ง
อืม
แต่คุณภาพชีวิตมันไม่ใช่
อืม
แต่พอเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็น Operation บิม เข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนอกเหนือจากการที่หมอใช้ยาในการรักษาเราและอย่างตัวอย่างชัดๆเนี่ยการที่เรานอนได้นานขึ้นแทนที่เป็นสองชั่วโมงลุกฉี่สองชั่วโมงลุกฉี่เนี่ยเราฉี่ตอนเช้าเลยเนี่ยมันจะไม่ดีกว่าเหรออะไรอย่างนี้
ครับ อืม อ่า อันเนี้ยคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เออนี่คือคุณภาพชีวิตไง
อยากไปไหนก็ไปได้ไม่ต้องไปนั่งรถเข็นถูกไหมฮะ
ตอนนี้เดินแล้วใช่ไหมนะ
ค่ะเดิน
เออ
เดินหลายรอบเลยค่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
เออซึ่งก็นี่แหละฮะเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกว่าแพทย์สมัยใหม่อาจจะยังระบุไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแต่แพทย์ทางภูมิคุ้มกันวิทยาเนี่ยบอกแล้วว่าสิ่งที่ Operation บิม เข้าไปทำกับปฏิกิริยาของร่างกายสุดท้ายร่างกายมันแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาละค่ะก็สุดท้ายอยากให้ฝากอะไรกับผู้ชมเพื่อให้ผู้ชมมั่นใจว่าที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นความจริงเชิงประจักษ์ที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการรับจ้างเป็นหน้าม้า
ครับ
ค่ะ ก็ ถ้าถ้าจะฝากกับท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ก็ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์นี้สิคะเพราะว่าคนที่จะบอกได้ดีที่สุดคือตัวท่านเอง
อืม
นะคะเพราะว่าดิฉันก็ เรียนให้ทราบจนหมดแล้วอะค่ะ
อ่า
มาเจอกับตัวเองนะฮะก็ไม่รู้จะบอกยังไงแล้ว
<laughs> คือนี่ผู้มีประสบการณ์กับตัวเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถ้าจะเชื่อหรือไม่อย่างไรมันต้องลองด้วยตนเองจะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เชื่อเพียงแค่คำบอกเล่าคงไม่ใช่
ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่รัตนพรมากนะครับขอบพระคุณมากครับขอให้แข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปเลยนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่าเอาล่ะครับนั่นก็คือเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราใน